สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับวันนี้เจอกันอีกเช่นเคยทาง YouTube Channel 16895 ตัวเลขพารวยนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับมีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับรู้ทันท่วงทีนะ ช่องนี้ก็ แบ่งปันด้วยใจให้ฟรีๆนะครับแล้วใครที่ อยากจะสนับสนุนช่องหรือมีน้ำใจก็ ทักทายหรือว่า โอนบัญชีได้นะครับทางพร้อมเพย์เนาะท้ายๆ คำเตือนเดี๋ยวบอกกล่าวกันสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องฝากคำเตือนสักนิดหนึ่งนะครับเป็นเพียงการคำนวณนะ สถิติย้อนหลังนะครับไม่มีผลต่อการออกรางวัลงวดต่อไป จงใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับไม่สนับสนุนให้นำไปใช้ในทางที่ผิด สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นใครติดตามและแชร์ขอให้รวยทุกท่านทุกคน นะครับ ก็ เบอร์นี้เป็นเบอร์พร้อมเพย์เนาะท่านที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับ หรือ แบ่งปันน้ำใจนะครับ เพราะว่าแอดก็ให้ฟรีๆแล้วก็ไม่ได้ เปิดรายได้ในช่องเนาะให้ฟรีๆกันเลยนะครับส่วนท่านที่จะเข้าห้อง VIP ก็ แอดไลน์นี้เบอร์นี้นะ เดี๋ยว กลุ่ม เดี๋ยวจะทำเป็น ตัว QR code ให้แล้วกันนะครับ ส่วนวันนี้จะมาแนะนำสูตรเด่นบนนะ จริงๆเด่นบนมีเยอะมากมายนะครับมีเยอะมาก แต่แอดจะคัดเฉพาะสูตรที่เดิน30งวดขึ้นนะครับยาวๆกันเลยนะเพราะว่าตัวเลขก็จะได้คลาดเคลื่อนน้อยลงนะครับความเป็นไปได้ มากขึ้นนะครับ ใช้สูตรทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใช้สูตร10สูตรนะครับเด่นบนนะประจำวันที่1ธันวาคม65นะครับจะใช้สูตรเดินระยะยาวนะครับตั้งแต่30งวดขึ้นไปนะครับ ส่วน สูตร20กว่างวดก็มีอีกเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับสำหรับคลิปนี้จะใช้สูตร30งวดขึ้นไป เรามาดูสูตรที่1เดิน52 53งวดนี้ วิธีการคำนวณก็ให้แคปหน้าจอเอานะตามขีดเลยนะครับ งวดนี้คำนวณได้2 6 7 8นะครับ นี่2ขีดนี่2ขีดนะครับแอดจะบอกขีดอันนี้5ขีดนะ5 5 25นะครับนี่หรือว่าคูณ5นะครับดูตามขีดนะ ใครไม่เข้าใจก็ดูย้อนหลังเอานะครับ ว่าย้อนหลังเข้าไปดูว่าเป็นยังไงนะครับสูตรที่2 46 47งวดนี้นะครับตัวเลข2ตัวน่าสนใจมาก4กับ5ตัวไหนจะมา 4 กับ 5 ตัวไหนจะมา ทีนี้มาดูสูตรที่ 3 งวดที่แล้วของเราเข้านะครับเราเข้านะ งวดที่แล้วนี่ สูตร 2 ตัวมา 1 ตัวก็เข้ากัน นะครับเข้านะ ตัวเลข แอดวางที่ไหนที่คำนวณไว้ นะ เดี๋ยวค่อยดูเนาะเดี๋ยวค่อยดู คำนวณไว้ สูตรนี้งวดที่แล้วได้9กับ0งวดสูตรนี้ได้8กับ9นะก็ออก8 9เลยนะครับ8 8 7 8 9เลยนะจับคู่โต๊ะได้เลยนะงวดที่แล้วก็ ขนาดชนเขายังมาคู่โต๊ะงวดนี้ไม่ชนนี่น่าสนใจมากนะครับ คู่โต๊ะเป็น4 9 4 0 5 9 5 0ก็ได้นะครับใช้2สูตรก็ได้นะ สูตรที่3นี่9กับ0ตัวไหนจะมานะหรือจะพลาดก็ต้อง รอติดตามผลกันนะครับสูตรเขายังเดินแล้วก็นำเสนอ สูตรที่4นะ วิธีการคำนวณตามนี้บวก1คงที่สำหรับในวงเล็บมันจะเป็น1เป็นคงที่นะอันนี้5คงที่ ได้2 5 6 9นะครับ41งวดนะครับ สูตรเท่ากันกับสูตรนี้แต่ตัวเลข4ตัว อันนี้2ตัวเองนะ ก็ชนที่เลข9น่าสนใจคือเลข9แล้วนะชน ทีนี้มาสูตรที่5นะครับ สูตรที่5 38 39งวดนี้ อันนี้บวก4คงที่นะครับบวก4คงที่นะ ได้1 2 3 4ตัวรันนะรันแต้ม นะวิธีการคำนวณนี่ตามอันนี้4ขีดนะ1 2 3 4ถ้าเทียบกับ สูตรนี้ก็จะชน2ถ้ามาใน2สูตรนี้ก็ชน4นะ สูตรที่5สูตรที่6สูตรที่6 34 35งวดนี้นะครับสูตรเก่าสูตรเดิมของเรานะ ได้8 9 6นะครับน่าสนใจมาก8 9 6จะมาไหม หรือจะมา2ตัวในนี้ <laughs> เป็นไปได้หมด สูตรนี้34งวด33งวดที่แล้วผ่านไปแล้วเนาะ คำนวณได้3 6 7 8 3 6 7 8จะมาตัวไหนนะ ส่วนสูตรที่8นะครับ สูตรที่8นี่จริงๆแอดว่าจะทำเป็นสูตรที่2พอดีลืมเนาะก็เลย เจอที่หลังนะก็เลยเอามาวาง จริงๆจะทำเรียงให้เข้าเยอะเรียงกันลงมาอย่างนี้เนาะ เป็นสูตรถือว่าเป็นสูตรที่2เพราะว่าสูตรที่1เป็น53งวด สูตรที่2ยกมาเป็นสูตรที่8นะ52งวดยังไม่ผิดเลยนะครับ นะ ตัวเลขแค่นี้เอง งวดที่แล้วแอดใช้แค่3ตัวที่เดินนะแต่สูตรเต็มเขาเนี่ย ก็ ไหนๆก็เราก็ต้องใช้สูตรเต็มแล้วล่ะ นะ5 6 8 1จะมีมาสักตัวไหม นะ แอดจะใช้ สูตรที่มี4หลักนะครับ4หลักเท่านั้นนะถ้าเด่นบนจะใช้แค่4หลักนะถ้าเกินนี้ก็จะถือว่าพลาดนะครับถือว่า ตัดสูตรทิ้งได้เลยนะเอาเต็มที่แค่4สูตรนะ4ตัวนะครับ รันแค่4ตัวนะครับสูตรไหนเกิน4ตัวก็ ตัดทิ้งเลยนะไม่นำมาใช้ นะถึงจะเดินยาวแค่ไหนก็ตามนะ มาสูตรที่9 31งวดนี้นะ ก็478สูตรที่10 30งวดนี้นะครับ ก็ อันนี้บวก2คงที่อันนี้บวก4นะ4 5 6 7ตัวนี้เป็นสูตรรันเหมือนกัน สูตรรันเนี่ย สูตรนี้ สูตรรันแต้มสูตรนี้1 2 3 4จะเห็นได้ว่าเขาชนที่เลข4นะ เดี๋ยวแอดจะจับชุดให้ ว่า3ตัวโต๊ดเนี่ย ถ้าสูตรไม่พลาดเนี่ยจะได้ชุดไหนบ้างนะชุดไหนบ้างเราก็ใช้2ตัวในสูตรเนี่ย ไม่ชนกันเป็นคู่โต๊ด เพื่อจะคิดง่ายๆนะครับเราก็4 9เป็นคู่โต๊ดแล้วก็ดู4 9อะไรบ้างนะ ถ้าเป็น4 9 2เราก็ไล่มา4 9 2 4 9 2 4 9 2มาถึงตรงนี้สะดุด เพราะฉะนั้นก็4 9 2จะไม่ผ่านนะก็ใช้ไม่ได้ เราก็มาดูอีกทีหนึ่ง4 9 6นะ4 9 6 4 9 6นะ4 9 6ผ่าน นะ496นี้ได้นะครับได้1ชุดโต๊ดนะ แอดจะเขียนไว้ให้496เป็นโต๊ดนะ1ชุดนะ496 1ชุดละ นะครับ496เราไล่กันเรียวไทม์เลยนะ94 96 497 497 497มาถึงตรงนี้สะดุด497ไม่มีเลยสักตัว เพราะฉะนั้นใช้ไม่ได้นะถึงแม้จะพลาดแค่สูตรเดียวก็ตามนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเป็นตัวรองเนาะอันนี้เอาให้สูตรไม่พลาดก่อน497ผ่านไม่เข้าก็498 498นี่498 498นะ ไล่มาไล่มา สูตรนี้เข้านะ498งวดที่แล้ว789งวดนี้จะเป็น489ไหม <laughs> 4 9 8เป็นชุดโต๊ดนะอาจจะวางหลักอีกทีนึงนะครับวางหลักอีกทีนึงนะ เป็นชุดโต๊ดนะครับได้2ชุดแล้วเนาะ ทีนี้ก็มาดู49อะไรอีก มันก็ได้แค่นี้นะ49เพราะในนี้ไม่ชน6 2 6 2 6 7 8เนี่ยไม่ชนในนี้เพราะฉะนั้นก็ได้แค่นี้นะถ้าเป็น49เนาะ49คู่โต๊ด49ก็ได้แค่นี้นะ เพราะนั้นก็เป็น95 952 952มาตรงนี้สะดุดเอาไปเร็วๆเลยเนาะ ไม่ได้956 956ตัวนี้ก็สะดุดไม่ได้957 957ตัวนี้ก็สะดุดไม่ได้958นะก็สะดุดถือว่า95เนี่ยคู่โต๊ด95เนี่ย ไม่น่าสนใจนะครับไม่น่าสนใจแต่ถ้ามาก็ต้อง วิเคราะห์กันอย่างอื่นเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่าใน เด่นชุดนี้ไม่เข้านะ ก็95นี่ถือว่าไม่ได้ในคู่โต๊ด เหลือ04 042 042ก็สะดุด046 046ก็มีนะ4 6 6 6 4 6 6 0ก็ได้นะครับได้อยู่นะ4 6 0ถือว่ามานะถือว่ามานะแต่ชุดโต๊ดนะ อาจจะเข้าไม่เข้าค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง4 0 7ไม่มีตรงนี้มาถึงตรงนี้สะดุด408มาถึงตรงนี้ก็สะดุดนะครับเพราะฉะนั้น ผ่านนะครับสำหรับ40เนาะทีนี้เป็น50ล่ะ502มาถึงตรงนี้สะดุด506 506มาถึงนี้ก็สะดุดเหมือนกันนะ508มาถึงตรงนี้ก็ สะดุดนะครับเพราะฉะนั้นได้3ชุดโต๊ดนะ ในงวดประจำวันที่1 ค65โต๊ดนะครับ3ชุดนะครับ โต๊ดแค่3ชุดนะ จะเป็นแบบไหนจับตรงๆจะเป็นแบบไหนค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เนาะ ขอทุกท่านโชคดีนะร่ำรวยกันทุกคนนำไปใช้งานนะครับหาหลักปักหลักมาจับเอานะครับว่าจะ จัดยังไงนะครับว่าจะจัดยังไงเนาะ ถ้าสูตรไม่พลาดก็แค่3ชุดแค่นั้นเองนะ ถ้าเป็น6กลับก็ไม่เท่าไหร่3 6 18 5 18ตรงๆเลยนะ18ชุดตรงๆนะประมาณนี้นะครับขอท่านโชคดีนำไปใช้งานนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้สวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ